ส่วนความฉลาด เก้าสิบสาม นะคะทุกคน มันก็คือการไล่เวทออกไปได้แรงขึ้นนะจ๊ะ ไปเราไปต่อกันเลยในนครหลวงทุลีเลนเดล อ่า มันน่าจะเป็นแมปสุดท้ายแล้วแหละฟังว่า ไป โอเค โอ้โห ตรงเนี้ยมันเป็นหนามพฤกษาทองอยู่นะคะทุกคนตอนแรกอะ่ะ มันยังไม่เผาอย่างเงี้ย ตอนเนี้ยมันเปิดทางแล้วอะ ไป โอเค เราข้ามหมอกกันไปเลยจ้า แตะแสงทอง อ้า เกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ย อื้อหือ อ่า นี่น่าจะเป็นตัวเรานะคะทุกคน แล้วข้างหน้า เหมือนรูปโค้งแห่งรูนอะ หืม เหมือน ร่างคนถูกตึงไว้กับโค้งแห่งรูน แล้วกำลังจะตกลงมา ตกลงมาแล้วจ้ะ ไม่น่าจะเป็นค้อนเทพเจ้าสายฟ้าใช่ไหม เอาแล้ว ตัวอะไรอะ เออ กำลังงัดค้อนขึ้นมา บอสตัวนี้ ว้าว น่าเกรงขามจริงๆเลย ราดากรบัญญัติทองสปอนมา ว้ายราดากรบัญญัติทอง ว้าวหลบก่อน โอ้โหสมอนโดนตีหัว อ่ะ เริ่มเลย สัตว์อาสูรเลยไปปั๊บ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 ไป เติมเลือดก่ น โอ้ อาตูน ไม่ทัน ฟางควรเติมเลือดให้เต็มก่อนใช่ไหมแล้วค่อยสร้างดินแดนคาถาเนี่ย แต่เมื่อกี้อีกนิดเดียวคือมันจะตายแล้วอ่ะ ขอแค่ว่ามันไม่มีร่างสองพอ ร่างเดียวพอนะ เออ โอเค ไป โอเคซัมมอนออกมา อ่า จังหวะแรกนี่แหละลาดากอนเออถือว่าแล้วเติมเลือดเลย ดินแดนคาถา ซัดเติม อาสูเลยสู ไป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 เอาไหม เอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละอ้าวเด็ก ไประวังเอาไหม โซดเลย โอเค ระวังระวังหัวแม่ เอ้ยโดนอีกแล้ว เติมเลือดว้าว เติมเวท เติมเลือดก่อน โอเค ราดากอน ไปแล้วจ้า โดซัมมอนเราปลิดชีพแล้ว มันต้องมีร่างสองแน่ๆสัมผัสได้ สัมผัสได้ว่า มันต้องมีร่างสองเหมือนก็อดฟรีแน่ๆเลย อืมพื้นดินสะเทือน อะไรผุดขึ้นมาเนี่ย นั่นไง เหมือนโครงกระดูกเลยอะ อ๋อ กำลังมาจับราดากอนกดลงบ่อน้ำ อืม เอ๊ โห เหมือนเป็นดาบเลยอะ ตัวอะไรอะ เออ เปล่งแสงด้วยอะ เหมือนมังกรเลย เหมือนมังกรเลยอะทุกคน มีปีกด้วยอะ ใช่มังกรไหมวะ ไป โอเค อสูรแห่งเอลเดน โอเค เราต้องหาจังหวะใช้ดินแดนคาถาและซัดเวทอาสูรโอ้ ทะเลเพลิงอีกแล้ว มาเป็นโลกเลย ไป ปั๊บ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  ไม่ได้ ไป อาสูรเออ ไป หลบกันเติมเลือด อ่าหาจังหวะเติมเวทแป๊บ โอเคซัมมอนเรายังอยู่ดีบนสยายเป็ดเออหลบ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 ได้จ้า เลยเป็นคนที่เบลเลย ไป สัตว์อาสูรปั๊บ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  อ่ะเติม สัตว์อาสูร อ้าย เฮ้ยมันหายไปไหนแล้ววะ เอ๊ะอาสูรเลย เออไม่ได้ ทันแลบ โอเคธนู ไปปลดปล่อยสู่อิสรภาพ โอ้ เอ้ยเราต้องออกจากวงล้อมมันนะคะทุกคนเนี่ย ไป เราเติมเวทก่อน แล้วหาจังหวะเติมเลือดด้วย โอเค ดินแดนคาถา อาสูร โซเลย ปั๊บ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  อ่ะเติม แล้วก็ซัดอาสูร ไปเลยเอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นไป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 เลย ตายแล้วอาสูรแห่งเอลเดน เยี่ยม อ่าความทรงจำของเอลเดนนะคะทุกคน อ่ะเรียบร้อยโอ้โห หกแสนเก็บรูนนะคะทุกคน นั่นไงจุดพักผ่อนเราเกิดแล้วนะคะทุกคน check in checkpoint ได้เลยจุดนี้ โอเค ตรงนี้เป็น market นะคะทุกคนจุดเช็คอินของเราอ่ะ up ไปเลยจ้าจุกจุก เก้าสิบห้า โอเค ไปค่ะทุกคนฟังจะทุบรูนให้หมดเลยนะคะทุกคนเพราะว่าอันเนี้ยมันจะจบเกมแล้วนะจ๊ะเวล Elden Ring อ่ะมันจะตันที่ประมาณสองร้อยนะแต่ว่าตอนนี้ฟางเวลประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ใช่มันสามแสนแล้วนะคะทุกคนโอเค ไป เราเป็นเวลหนึ่งร้อยเก้าสิบหกอ่ะ เออ สัมผัสไม้กาผู้ใกล้แตกสลายอ่ะเราสัมผัสเลยฟื้นฟูวงแหวนแห่งเอลเดอร์ โอเค ถ้าฟังแตะก็คือ จุดสิ้นสุดของเกม Elden Ring แล้วนะคะทุกคน อ่ะ อืม ตัวไปทางหัวไปทาง เราประคองศีรษะขึ้นมาก่อนจ้า อืม โอเคแล้วก็วางไปที่รูปปั้นนะคะทุกคน โอเค ประกอบหัวกับตัวเข้าด้วยกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อ่ะ เหมือนร่างกายข้างในกำลังฟื้นฟูเลยอะ อืม เราโค้งคำนับ ไปหนึ่งทีนะคะทุกคน
An age
ว่าเป็นยุคสมัยแห่ง
of fracture.
รอยร้าว Elden Ring จบแล้วจ้า ว้าว เฮ้ยหลังจากเล่นเกม Elden Ring มานานแสนนานวันนี้จบแล้วค่ะทุกคน ฟางก็เล่นเกม Elden Ring จบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ฟางได้ไปสถานที่สวยๆหลายที่เลย มันเป็นเกมที่แบบว่า worldwide มากทุกคนอยากให้ทุกคนมาลองเล่นเกม Elden Ring กันเยอะๆนะคะ ติดตามกันได้นะคะทุกคนว่าเกมต่อไปฟางจะมาเล่นเกมอะไรกันคะ วันนี้ฟางไปก่อนละจ้า